ครับอยู่กับช่องโจ้จำปาด้วยนะครับ มีของรถใหญ่มาส่งของอีกนะครับ วันนี้ ไม่รู้มาส่งของใครกันแน่นะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาส่งของของใครกันแน่นะครับ FC เราลุ้นกันนะครับผมไป สวัสดี FC ทุกท่านครับผมมาส่งของของใคร
เองหรือเปล่า
มาส่งของของใครกันแน่นะครับผม FC อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ ส่งของให้โพะฟื้นนะครับผม บรรยากาศอยู่ข้างนานนะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม
ถ้าพูด
ของพี่ไม่ดีทางนู้นครับผม
โอ้ครับผม ดูว่าเขาไปทางไหนเลย นะ FC
ไป ไป ถอยเท้า <laughs> มาเดี๋ยวถือให้มาก็
ไม่เป็นไร มันไม่เป็นไร
ก็ของมาส่งพี่เหน่งพี่เมย์นะผม เมเดย์
ของพี่เหน่งเมเดย์กันนะครับ เจ้าของบ้านก็ไปกวักมือเลยนะครับผม พี่เหน่ง
พี่เหน่งอยู่นี่นะผมนะ
พี่เหน่งอยู่นี่นะครับผม
เราจะไปจอดสอบถามนะครับ
ของไหมครับ
สั่งของไหมครับพี่เหน่ง ไปส่งเขาเลย ขอ
ของพี่
นี่
นะ FC
ไปฮะเลยครับผม เอา ไปก็ตามเลียนแบบพ่อผมเลยสิ ครับผม แล้วฮะเลยครับผม ของพี่หนึ่งไม่ดีนะครับ เลี้ยวเข้านู่นก็ได้ครับผม เลี้ยวเข้านู่นก็ได้ ถอยหลังเลยครับ เดี๋ยวเข้ามาเลยครับผม เดี๋ยวเข้ามาเลยเดี๋ยวเข้ามาเลย ของพี่หนึ่งเมเดียนะครับสวัสดี FC ในร้านทุกท่านนะ เอาละครับผม ของพี่หนึ่งเมเดียนะครับ FC ด้วยนะ สองคันรถคันใหญ่กันเลยนะครับผม มาส่งเหล็กกันนะครับ ไปเลยไป นู่นครับผมนู่นนู่นข้ามเส้นนู้นก็ได้ครับผม แต่เขาจะถอยหลังครับ รถกัปตันนะเอาหลีกเด้อ รถจักรยานนะเอาไหม สวัสดี FC น่ารักทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับเอาคนละมุม เจ้าของมันก็มาเลย กัปตัน จอดรถ
ดูครับคันนั้นเข้ามาแล้วก็ออกไปนะ FC
คันนั้นทำมาแล้วก็ออกไปนะครับ FC นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นออกมาแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับคันนั้น ปริศนาลึกลับกันนะครับผม <laughs> อย่างในวิธีลิ้นแน่ ถอยเลยถอยเลย ได้ปะ
อะไรที่ไหนผม
อะไรอีก
ไปไหน
จะรีบไปไหน
คุณเจไปไหน
จะรีบไปไหนครับผม เห็นออกไปแล้วก็หลบเข้ามา
ผมเห็นรถคันนี้มาผมก็เลยกลับมาใหม่
อ๋อคุณจะไปไหน
ใช่ ผมคาดว่าเขาน่าจะมาส่งทุ่งนาลุง
โอ
ของที่วิ่ง้จากตรงโน้นมาตรงนี้ต้องมาบ้านลุงเท่านั้น
มาบ้านลุงเท่านั้น
ใช่ไม่ค่อยมีใครไกลส่วนใหญ่
กายไปว่าอะไร
นี่เขามาส่งบ้านพี่หนึ่งเมเดียกันนะครับสวัสดี
เลยไป ส่วนใหญ่เขาจะมาลงที่นี่ตลอด
FC ทุกท่านน่ารักทุกท่านนะครับ
ตอนแรกนะเขาถามผมไปส่งที่ไหนพี่ไปครับด้านในเลย พอไปถึงด้านในปุ๊บนะฮะก็
ไม่ได้ครับช่วยติดตามคลิปนี้นะครับ
ให้สั่งของ คิดว่าเป็นของกัปตันนะฮะไม่ใช่นะ
อ๋อ
ผมก็เลยเอะใจผมเลยรีบไปถามเลย พี่ส่งให้ใครครับ เขาก็ส่งบิลมาให้ผม
อ๋อ
เมเดนะ
พี่หนึ่งเมเดย์นะครับสวัสดี
ถอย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 โอ้
เขาสั่งของมา ทางเหล็กนะเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย
เด็ก
โอ้เป็นเหล็กเสาดิ เหล็กเสา เฮ้ยวันนี้วันอะไร
การวันพี่เก่ง
ใช่
ไม่ใช่เหล็กเสาวันนั้นวันเหล็ก
ใช่ไปสอบเป็น QC บ้านกับห้องน้ำมาเหรอเมดูทุกคลิปนี่เหมือนพี่นายเป็น QC บ้านเลยนะ
เช็คทุ
ถ้าไม่ผ่านช่างในนี่ไม่รู้ว่าต้องไปลองที่ใคร
กระเบียดนิ้ว
เช็คตั้งแต่ประตูบ้านยันโถส้วมจนถึงถัง
ครับผม
แสดงว่าในคลิปของผมนี่ละเอียด
ส้วมนะคะ
ละเอียดเลย
ละเอียดอ่อน
ถ้าอยากรู้อะไรต้องช่องผมตลอด
โอ้ยเช็คจนหน้าดำเลยเนี่ย
ละเอียดแบบเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ปนๆกันไปนะคะ
โอ้ยอย่าไปพูดถึงมันเรื่องนั้น
ไปเราไปทางนู้นกัน
อันนี้มันทำอะไรครับพี่หนิง
อันนี้เป็นเหล็กเสาพี่
โอ้โห
อ๋อเหล็กเสา เหล็กเสาเหล็กเสา
เหล็กเสา
เดี๋ยวจะเอามาซ่อมข้างล่างเนี่ยแต่จริงๆเขาบอกว่าเขาจะมาส่งพรุ่งนี้
อ๋อ
แต่เขามาวันนี้
แต่เขามาวันนี้ ก็เลยแปลกใจ
ก็เลยงงใช่ไหม
จะมาซ่อมคานด้านล่างนะ
ข้างล่างข้างล่าง
ทันไหมเนี่ยทันไหม
เหล็กเสาที่จะมาซ่อมตรงนี้นะครับผม
เหล็กเสาพี่จิมมี่ เหล็กเสาเหล็กเสา
ทันอยู่
อ๋อเพิ่งมาลงเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปวางตรงค่ะ
ปากฟ้าเปลี่ยนช่วงผม
มาข้างล่าง เหล็กเสา
ไม่ใช่เหล็กเสาวันนี้วันอะไร
อันเก่าเรามันบาง
เหล็กพุธ
มัน2 นิ้วเพราะว่า
ก็
มันก็เลย
มันเป็น
มาเลย
เหล็กกล่องเนาะ
ไม่
ไม่ใช่เหล็กเสา
วางคานเปลี่ยนคานใหม่
นะครับเสาอาคารบ้านนะครับผม
ก็จะทำเป็นบ้านสองหลังข้างบนนะ
แต่ตอนแรกเราสั่งเขาเนี่ยเราบอกว่า
ดีนะครับพี่น้อง
เขาบอกว่าจะให้พรุ่งนี้
รู้แล้วนะครับว่า
แต่ว่า เขามาตอนนี้เลย
เราสั่งกับร้านเนี้ย
เหล็กเสานี่มาทำอะไร
บอกนะว่าเราสามารถ
ก็สรุปนะฮะ
ภาพ
พอที่ผมจับใจความได้นะฮะ เขาจะเปลี่ยนคานใหม่
โอ้ เอามาทำเป็น
คาน
คานด้านหลังด้านล่าง
ครับผมโอเคครับ
กดแชร์กดอะไรกดกระดิ่งนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมจะซ่อนจบปลาดูนะครับ